ครับสวัสดีครับ หาเรื่อยๆครับ หามาเรื่อยๆ ตามกอมันอีกละ นี่นะครับ ฝีมือล้วนๆเลยครับ ปูน ปูนครับ หาเก่งอยู่เด้อ ผักหนอก ผักหนอกเอาไปอัน เอาไปกินกับแกงหน่อไม้ เมื่อยขนาด นี่ครับ ได้หลายอยู่เด้ มีแต่หนอขาวๆมันครับ มีแต่หนอขาวๆครับ ผู้ ได้หลายอยู่เด้ครับโอ้ นี่ละหน่อไม้ย่ามแรงประมาณนี้เลยครับที่ได้ประมาณนี้ นี่ประมาณนี้ หลายเติบอยู่ ป่ะเดี๋ยวผมหาต่ออีกจะข้าวครับ